สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับซีโน่นะครับไข่ปลาคาเวียร์ราคาแสนแพงนะครับทุกคนรู้ไหมครับว่ามันมาจากปลาชนิดไหนกันครับวันนี้เราลองดูกันนะครับปลาสเตเจียนนะครับมันเป็นปลากระดูกแข็งขนาดใหญ่ครับมีทั้งหมดถึงยี่สิบเจ็ดชนิดครับสายพันธุ์แอตแลนติกถือว่าเป็นสายพันธุ์เก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เนื่องจากมันมีมานานแล้วกว่าสองร้อยล้านปีมาแล้วถือว่ามีก่อนไดโนเสาร์อีกแล้วในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับมีการจับสายพันธุ์สเตอร์เจียนขาวได้ที่แม่น้ำโวลกาของประเทศรัสเซียนะครับตัวนั้นมันมีขนาดใหญ่มากนะครับมีน้ำหนักมากถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัมมีลำตัวยาวมากกว่า หกจุดห้า เมตรเขาคาดการณ์กันนะครับว่ามันน่าจะมีอายุประมาณหนึ่งร้อยสามสิบปีเลยทีเดียวนะครับปลาสเตอร์เจียนนะครับมันอาศัยอยู่ได้ทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยหรือแม้แต่น้ำทะเลนะครับเมื่อตอนที่มันยังเล็กอยู่นะครับมันจะอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำจืดหรือทะเลสาบนะครับหรือไม่ก็แถวแถวตามปากแม่น้ำนะครับแต่เมื่อมันโตขึ้นนะครับพวกมันก็จะว่ายอพยพลงสู่ทะเลใหญ่นะครับเมื่อถึงฤดูวางไข่มันก็จะว่ายกลับมาในแหล่งน้ำจืดอีกครั้งเพื่อวางไข่ก็คล้ายๆกับปลาแซลมอนนั่นแหละครับและพวกมันนะครับยังเป็นปลาที่มนุษย์ใช้ทำอาหารมายาวนานแล้วนะครับโดยอย่างยิ่งไข่ปลาของมันนะครับที่เรียกว่าคาเวียร์นั่นเองนะครับซึ่งนับเป็นอาหารราคาแพงที่สุดชนิดหนึ่งของโลกเราเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันหาได้ยากครับและปลาตัวนั้นนะครับก็ต้องถูกฆ่าตายลงนะครับเพื่อเอาไข่ของมันมากินนั่นเองนะครับปลาชนิดนี้นะครับจะมีลำตัวรูปร่างคล้ายปลาฉลามมีหนามแหลมสั้นๆบริเวณหัวหลังและเส้นข้างลำตัวของมันนะครับและมันมีหนวดทั้งหมดสองคู่อยู่บริเวณปลายจมูกมันมีปลายหัวที่แหลมและมีปากอยู่ใต้ลำตัวลำตัวไม่มีเกล็ดภายในปากไม่มีฟันด้วยนะครับและมันมีตาขนาดเล็กครับซึ่งมันก็ต้องใช้หนวดของมันนะครับในการสัมผัสสภาพแวดล้อมในรอบแทนตาที่มีขนาดเล็กของมันนะครับซึ่งหนวดของปลาสเตเจียนเนี่ยนะครับมีหน้าที่สัมผัสและรับคลื่นกระแสไฟฟ้าขณะที่มันว่ายน้ำอยู่นั่นเองนะครับเนื่องจากว่ามันไม่สามารถมองเห็นวัตถุที่อยู่ทางด้านใต้ของลำตัวได้เพราะฉะนั้นหนวดเหล่านี้จึงมีหน้าที่เหมือนมือที่คอยสัมผัสกับสิ่งของที่อยู่ใต้ลำตัวของมันนั่นเองมันมักจะหากินตามพื้นน้ำอาหารของมันก็ได้แก่สัตว์น้ำขนาดเล็กต่างๆปลาสเตเจียนส่วนใหญ่นะครับจะพบแต่เฉพาะซีกโลกเหนือซึ่งเป็นเขตหนาวสถานะปัจจุบันของปลาชนิดนี้ในธรรมชาติใกล้สูญพันธุ์เต็มทีแต่ปัจจุบันสามารถเพาะขยายพันธุ์ได้แล้วในบางชนิดเช่นฟาร์มในประเทศเกาหลีใต้ยังไงล่ะครับในไทยของเราก็มีเพาะเหมือนกันนะครับในโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ดอยคำที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองซึ่งในที่นี้นะครับก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วซึ่งเขาว่ากันว่านะครับราคาไข่คาเวียร์ของมันนะครับกิโลละประมาณ ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวครับปลาสเตอร์เจียนนะครับจะให้ไข่ได้นั้นต้องมีความสมบูรณ์และเติบโตจนกระทั่งมันอายุได้ประมาณสิบปีขึ้นไปเลยนะครับถึงมันจะให้ไข่ได้ครับและมันจะให้ไข่ได้เพียงร้อยละสิบห้าของน้ำหนักตัวของมันเท่านั้นนะครับทีนี้เราลองสมมุตินะครับว่าปลาสเตอร์เจียนตัวหนึ่งมีน้ำหนักมากถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัมครับถ้าเราเอาไข่ของมันไปขายก็จะได้เท่ากับลองคำนวณเล่นๆนะครับน้ำหนักตัวปลา หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัมไข่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดออกมาแล้วก็น่าจะได้ไข่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลนะครับสำหรับปลา หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัมครับทีนี้เราเอาไข่ สองร้อย อยสี่สิบ กิโลนะครับไปคูณ ห้าหมื่น นะครับก็แสดงว่าไข่ของปลาตัวนี้นะครับจะขายได้ถึง สิบสอง ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับซึ่งมันถือว่าแพงมากๆเลยนะครับคาเวียร์นะครับเป็นไข่ของปลาสเตอร์เจียนที่ไม่ได้รับการผสมพันธุ์ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในโซนทะเลแคสเปียนแหล่งเหล่านี้นะครับเป็นผู้ผลิตคาเวียร์รายใหญ่ที่สุดของโลกส่วนวิธีทำไข่ปลาคาเวียร์นั้นครับขั้นตอนแรกเขาจะจับปลาสเตอร์เจียนมาผ่าท้องก่อนนะครับแล้วนำถุงไข่ออกไข่ปลาเหล่านี้นะครับจะมีสีดำและจะมีความมันวาวเมื่อเติมเกลือลงไปนะครับจากนั้นนะครับเขาจะนำถุงไข่นี้นะครับไปม้วนไปม้วนมาบนตะแกรงโลหะให้มันลอดไปในภาชนะด้านล่างครับกระบวนการนี้นะครับเป็นการแยกไข่ที่มีขนาดต่างกันแล้วพวกเขานะครับก็จะใช้แหนบหยิบไข่หรือสิ่งสกปรกที่เปลี่ยนสีออกครับไข่ปลาคาเวียร์นะครับมีหลายขนาดและหลายสีครับขึ้นอยู่กับอายุของปลาและสิ่งที่พวกมันกินเข้าไปนะครับในขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะมีการเติมเกลือลงไปในคาเวียร์ครับแล้วก็บรรจุลงตลับกลายเป็นไข่ปลาคาเวียร์ราคาแพงไปเลยยังไงล่ะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเราจะมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ